พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลก กับผมชัยชนะอิงคะวัต ในช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็คงมีหลายข่าวทีเดียว นอกเหนือจากการเลือกตั้งในอินเดียซึ่งก็สรุปไปแล้วว่า ท่านนเรนทราโมดีก็ได้เป็น นายกรัฐมนตรีมีการ เตรียมตัวในการจัดตั้งรัฐบาล ในอีกไม่นานนะครับในสัปดาห์หน้าก็คงจะนำ เรื่องของการเลือกตั้งในอินเดียมาพูดคุยกับท่านฟัง นอกจากเรื่องการเลือกตั้งในอินเดียแล้วก็มีการเลือกตั้งในอัฟกานิสถานเป็นการเลือกตั้ง2รอบด้วยกันนะครับ เพราะว่า รอบที่1นี่ก็มาแข่งกันตั้ง8คนเพราะว่าอัฟกานิสถานต้องการตัวประธานาธิบดี ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนนายฮามิดคาไซ นะครับ เรื่องของเรื่องคืออัฟกานิสถาน ภายใต้ฮามิดคาไซนั้นเนี่ยอเมริกาโดยเฉพาะยิ่งวอชิงตันไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะว่ามีเรื่องของการทำงานเพื่อ ใช้งบประมาณของวอชิงตันไปเยอะ แล้วก็มีเรื่องปัญหาคอร์รัปชันด้วย ถึงแม้ว่าโดยตัวฮามิดคาไซเนี่ยไม่โดยตรง แต่ว่าก็มีกลุ่มพวกพ้องที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหาคอร์รัปชันซึ่ง สหรัฐเองก็ไม่พอใจ เพราะว่า ยิ่ง หนุนงบประมาณเข้าไปในอัฟกานิสถานในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าฝ่ายตาลิบันก็ ขยับเข้ามาในเรื่องพื้นที่ มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ฉะนั้น เรื่องการเลือกตั้งของอัฟกานิสถานจึงเป็นเหมือน พิธีกรรมอย่างหนึ่ง ในการใช้กลไกของการเลือกตั้งเพื่อหวังจะสร้างประชาธิปไตยในอัฟกานิสถาน เอาละครับเมื่อมีการเลือกไปแล้ว8คนตอนนี้ก็เหลือ2คนด้วยกัน นะฮะ2คนที่ว่าเนี่ย ฮามิดคาไซก็ถือว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่ว่าใครขึ้นมาก็เป็นคน ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับฮามิดคาไซทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้น ในประมาณกลางเดือนหน้า มิถุนายนในวันที่14เนี่ย ก็จะมีการเลือกตั้งในรอบที่2ตอนนี้ก็เหลือ2คนด้วยกัน คือนายกานีและนายอับดุลเลาะห์นะครับ ซึ่งก็มองว่าคนที่2เนี่ยนายอับดุลเลาะห์เนี่ย ก็มีโอกาสเพราะว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างจะพูดจา แล้วก็เขาบอกว่าค่อนข้างไปทางตะวันตกได้เยอะและพูดจาภาษาฝรั่งได้เก่งนะครับสำหรับนายอับดุลเลาะห์เนี่ยมากกว่านายกานี ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ต่อจากฮามิดคาไซ แต่ไงก็ตามทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายกานีหรือว่านายอับดุลเลาะห์เนี่ย ทั้งสองคนก็สนับสนุน ไปในทางตะวันตกทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ เชื่อมโยงกันกับกรณีของ ฮามิดคาไซ ซึ่งออกไปแล้ว มีการต่อรองกันนะครับในช่วงก่อนที่ฮามิดคาไซจะออกไป แต่ว่าท้ายที่สุด ก็เป็นไปตามวาระเพราะว่า ฮามิดคาไซไม่สามารถจะอยู่ในตำแหน่งได้อีกเพราะ ทำหน้าที่เป็นผู้นำของอัฟกานิสถานมา สองครั้ง ตามรัฐธรรมนูญของประเทศเขาแล้ว และในช่วงที่ฮามิดคาไซขึ้นมาในช่วง หลายปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเป็นช่วงตกต่ำของตาลิบัน คือจึงทำให้ฮามิดคาไซบริหารประเทศได้คล่องตัวขึ้น ปัจจุบันเนี่ย ตาลิบันกลับมาขึ้น พูดง่ายๆว่าเกณฑ์พื้นที่ได้พื้นที่ในทางการเมือง หลายด้านขึ้นมาอีก ปัญหาในอัฟกานิสถานก็คงยังไม่จบนะครับเราก็คงต้องดูว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ก็คือในวันที่ 14 เดือนมิถุนายนที่จะถึงเนี่ย ใครจะได้เป็นนะครับแล้ววอชิงตันจะว่าอย่างไง สถานการณ์ในอัฟกานิสถานจึงเป็นสถานการณ์ที่ เราจำเป็นต้อง ติดตามดูครับ ท่านฟังครับมีข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ข่าวเกี่ยวเรื่องของพม่าเราก็เห็นว่า พม่านั้นมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหลายด้านทีเดียว มีขั้นตอน ของการพัฒนาการเมืองเป็น7ขั้นตอน ก็ทำมาได้ในหลายเรื่องนะครับ หลายปีมาแล้วก็มีการทำประชามติในรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ก็ปรากฏว่าเป็นช่วงที่พายุนากิส เข้าไปถล่มพม่า แต่ปรากฏว่าผลของ การทำประชามติก็ออกมาเป็นที่พอใจ ในช่วงรัฐบาลทหารในสมัยนั้น ก็มีหม่องเอท่านตันช่วยอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องของรัฐธรรมนูญก็ ปรากฏเป็น เรื่องที่ผ่านไปอย่าง เรียบร้อย มีสภาขึ้นมามีการเลือกตั้งขึ้นมา วันนี้พม่าก็ผ่านขั้นตอน หลายขั้นตอนทีเดียวแต่ก็ยังไม่จบนะฮะ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วตอนปลายเนี่ย ปรากฏว่าองซานซูจีเธอก็ออกมาพูด ในการมีคนมาชุมนุมกันเยอะทีเดียวตามข่าวบอกว่า ประมาณ 15,000 คน นะฮะ ซูจีก็เลย พูดออกมาในเรื่องของรัฐธรรมนูญนี่แหละครับ ก็ขอให้สภาเมียนมาเนี่ยมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในสองเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือการที่ห้ามผู้หญิงที่แต่งงาน กับคนต่างชาติเนี่ยให้เลิกซะ บอกไม่ให้เล่นการเมือง ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะครับหมายถึงใครก็ตามที่แต่งงานคนต่างชาติเนี่ย ก็แน่นอนซูจีเป็นเป้าที่สำคัญ แล้วก็นอกจากนั้นโควต้าของรัฐบาลทหารของทหารที่นั่งอยู่ในสภาเนี่ย มี 25% เนี่ย ขอให้เลิกแต่สิ่งที่ ซูจีออกมาพูดกับ สมาชิกพรรค NLD หรือ National League for Democracy หรือว่าในภาษาไทยเราก็เรียกว่าเป็นพรรคสันนิบาต นะครับ แห่งชาติของพม่าเนี่ย ก็ปรากฏว่า ซูจีพูดชัดเจนนะครับ เธอบอกว่าเหตุที่รัฐบาลไม่สามารถจะแก้เรื่องรัฐธรรมนูญได้เนี่ยเป็นเพราะว่า กลัวภาคประชาชน ไม่กล้าที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็เพราะรัฐบาลกลัวประชาชน แล้วนอกจากนั้นเธอก็พูดต่อไปว่าทหารเนี่ย ไม่เชื่อประชาชน ว่าถ้าจะเป็นประชาธิปไตยแล้ว บ้านเมืองจะอยู่รอดได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ซูจีก็บอกว่าระดับนายทหารโดยเฉพาะยิ่ง ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็คือท่านตันช่วยเนี่ยกลัว ว่าเมื่อ ไม่มีทหาร 25% อยู่ในสภาแล้วเนี่ย ตัวท่านตันช่วยจะถูกจัดการเพราะว่าทำอะไร หลายเรื่องไว้กับพม่าเยอะ นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า พม่าวันนี้ก็กลายเป็นประเทศที่หลาย หลายฝ่ายจับตาดูทีเดียว แล้วพม่าเองก็ หันมาดูเรา มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของประเทศไทยของเราด้วยนะครับ ก็เขาก็กำลังก้าวหน้าไปอีกจุดหนึ่ง แน่นอนนะครับขณะนี้ตัว ท่านเต็งเส่งเองก็ตามที่มีการวิเคราะห์กันก็คือเต็งเส่งก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการเป็นประธานาธิบดีซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าประธานาธิบดีเต็งเส่งนั้น สร้างหลายเรื่องไว้ให้กับพม่าทีเดียว แล้วก็ในช่วงปีที่แล้วเนี่ย พม่าเป็นที่จับตาแล้วก็พูดคุยกันใน สังคมโลกโดยเฉพาะกรณีฮุกซูจีที่เดินทางไป สหภาพยุโรปนะฮะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยซูจีออกมาพูดก็เป็นการกดดัน ให้เห็นถึงว่า ประชาธิปไตยของพม่าจะประสบความสำเร็จเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศจะต้องเปลี่ยนแปลง ทัศนคติและก็วิธีคิดสมัย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า พม่าเอง มี พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ที่ ค่อนข้างจะขัดแย้งกับประชาธิปไตย มากทีเดียวแต่อยู่ๆในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพม่าก็พลิกผันหลายเรื่องทีเดียวแล้วก็แซงหลายๆประเทศไป ในภูมิภาคแถบเอเชีย จะก้าวหน้าต่อไปอย่างไรก็ต้องดูกันนะครับเพราะว่า ชนกลุ่มน้อยใน พม่าก็มาเซ็น สนธิสัญญาการหยุดยิงกันก็มีกลุ่มที่ติดอาวุธอยู่ถึง7กลุ่มด้วยกัน แต่ว่ากลุ่มต่างๆก็130กว่ากลุ่ม ถ้า รัฐบาลใจกว้างอย่างที่องซานซูจีออกมาตั้งข้อสังเกต แล้วก็ เปิดโอกาสให้ ชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกัน เป็นพันธมิตรที่สำคัญของประเทศแล้วเนี่ย พม่าก็จะเดินหน้าไปได้นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกับกรณีขององซานซูจี ออกมาพูดเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อีกเรื่องพาท่านฟังไปที่อิหร่านนะครับ ช่วงหลังนี้อิหร่าน ก็ โดยเฉพาะท่านฮัสซันโรฮานีเนี่ย ท่านเองก็ประกาศไปชัดแจ้งว่า อิหร่านไม่ได้สะสมไม่ได้ มีประเด็นในการที่จะสร้างนิวเคลียร์เพื่อที่จะสร้างอาวุธอะไรต่ออะไรนะครับโรฮานีเป็น สายกลางแล้วก็ ขึ้นมาเนี่ยก็มีการปฏิรูปหลายด้านทีเดียว ทั้งด้านเรื่องของ การเจรจาทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ย จึงเป็นประเด็นที่ทำให้อิสราเอลไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกา ภายใต้การดูแลของประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยก็ถือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ถูกเบรกไว้โดย นทันยาฮูของอิสราเอลทีเดียวลองไปดูนะครับว่า เขามีการเจรจากันอย่างไร มีการเจรจาที่สวิตเซอร์แลนด์ไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ก็ดูกันว่าจะปลดล็อก เรื่องของ อิหร่านได้ไหม ซึ่งอิหร่านเองก็บอกว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ย ก็มีการเจรจาครั้งหนึ่งนะครับ โดยมีประเทศมหาอำนาจ ที่เข้าไปเจรจา6ประเทศด้วยกัน ก็มีสหรัฐมีรัสเซียมี จีนอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมัน แต่ว่าข่าวล่าสุดก็บอกว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ทั้งที่ ไม่มีแรงกดดันอะไร ตัวผู้นำ ตัวของอิหร่านเองก็ไม่ได้ทำละเมิดหรือว่า ผิดแผกแตกต่างอะไรไปจากเงื่อนไขที่ปรากฏ แต่เรื่องที่สำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่เดินหน้าในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ โดยที่ อิหร่านก็มองว่า ก็ไม่ได้พูดออกมานะครับแต่ว่าถ้าเราดูในเชิงวิเคราะห์ก็จะเห็นได้ว่า สหรัฐอเมริกาก็เกรงใจอิสราเอล จริงๆอิหร่านถูกคว่ำบาตรในหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งเศรษฐกิจช่วงหลังก็ ซบเซาลงไป เพราะว่าทรัพยากรที่สำคัญเข้าคือเรื่องของน้ำมัน ก็ถูกคว่ำบาตร ตลาดก็ถูกตัดเส้นทางต่างๆนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ฮัสซันโรฮานี พยายามที่จะประนีประนอมกับประเทศตะวันตก การเจรจา กับ ประเทศสำคัญอย่างที่ผมเรียนท่านฟังนะครับไม่ว่าเป็นสหรัฐรัสเซีย เยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษอะไรเนี่ย ก็ตามสัญญา จะครบในเดือนพฤศจิกายนสิ้นปีเนี่ย ถ้าเป็นไปตามนั้นเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ ก็คงต้องผ่อนปลนให้ อิหร่าน สามารถที่จะ ปลดล็อกในเรื่องของการทำคว่ำบาตรของอิหร่านได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูกันไปว่าอิสราเอลจะมองอย่างไร ซึ่งคงไม่ง่ายทีเดียวนะครับในเรื่องต่างเหล่านี้ มีหลายเรื่องที่อยากคุยท่านฟังนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องยูเครนแต่ว่า ตอนนี้อยากพาท่านฟังไปดูเรื่องของ สบายๆนิดหนึ่ง เพราะว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในอเมริกาเนี่ย ก็มีเรื่องของการพูดจาที่ เข้าไปเหยียดผิวบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งเป็น ประเด็นที่อ่อนไหวมากในสหรัฐอเมริกา ก็คือนายโดนัลด์ สเตียริง โดนัลด์ สเตียริงนี่เป็นเจ้าของทีมลอสแองเจลิส คลิปเปอร์สนะฮะ ก็ไปให้สัมภาษณ์ออกรายการของแอนเดอร์สัน คูเปอร์ ในรายการ 360 องศาของเขาเนี่ย นะฮะ แอนเดอร์สัน คูเปอร์ ก็มาทำรายการอยู่ใน CNN ตอนคืนวันจันทร์ นะครับมีการสัมภาษณ์พูดคุยกัน การพูดคุยกันครั้งนั้นเนี่ยโดนัลด์ สเตียริงก็ ไปพาดพิงไปถึงเรื่องของ นะครับแมจิก จอห์นสันซึ่ง ก็ถือว่าเป็น คนผิวดำที่มีชื่อเสียงนะครับ ในเทปเขาก็พูดถึง เรื่องต่างๆนะครับซึ่งทำให้ ท้ายที่สุดก็กลายเป็นประเด็นไป นะครับบอกคล้ายๆว่าจริงๆไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเท่าไหร่ นะฮะกล่าวว่าแมจิกจอห์นสันอดีตนักบาสเกตบอลชื่อดังเนี่ย ไม่สมควรได้รับการยกย่อง ในฐานะที่เป็นตำนาน นะฮะ เนื่องมาจากว่าแมจิกไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชน และแมจิกจอห์นสันก็ไม่เคยทำประโยชน์ให้กับชุมชนทางตอนใต้ ของนครลอสแองเจลิส ตอนใต้ของนครลอสแองเจลิสก็คือ South Side ของ ลอสแองเจลิสเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกว่าแถมยังมีเชื้อเอดส์อีกก็พูดแรงนะครับ เขาก็ <laughs> ใช้คำพูดที่ฟังดูแล้ว แมจิกจอห์นสันคงสะดุ้งเหมือนกัน พูดคล้ายว่าทำอะไรบ้าง What has he done บอกว่า he's got AIDS อย่างเงี้ยนะครับ มันฟังดูแล้วมันก็แรงพอสมควร พูดต่อไปนะครับบอกว่า did he do any business did he help anybody in South Los Angeles เนี่ยนี่คือคำพูดที่ถอดออกมาจาก คำพูดของ โดนัลด์ สตีลิง คือดูบุคลิกภาพของเขาและค่อนข้าง พูดแบบ ผงผางตรงไปตรงมา ก็ พูดง่ายว่า ส่วนใหญ่ประเด็นเหล่านี้ก็หยิบยกขึ้นมาแต่ว่า เอาเข้าจริงไม่เห็นมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรทำนองนั้นนะฮะแต่ท้ายสุดจาก ข้อมูลนี้ก็รู้สึกว่า ตัวโดนัลด์ สตีลิงก็ออกมาขอโทษขอโพยเพราะเรื่องนี้ไปกระทบกับ คนผิวสีในสหรัฐเยอะนะครับเรื่องต่างเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะอ่อนไหว ในสหรัฐอเมริกาทีเดียว ไหนๆก็พาท่านฟังไปดูในเรื่องของสหรัฐอเมริกาแล้วนะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีข่าว หลายคนก็บอกเบาๆแต่บางคนก็บอกว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจ ก็เป็นลักษณะของแท็บลอยด์ของสหรัฐนะครับ หลายท่านคงรู้จักเบียงเซ่นะครับ ทีนี้ก็มีข่าวที่ เป็นข่าวฮือฮากัน เป็นการปะทะกันระหว่าง น้องสาวของเบียงเซ่ กับเจซีสามีของเบียงเซ่นะครับ คือทั้งสองคนเนี่ย ก็ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่า น้องสาวเนี่ยเข้าไประแคะระคายมาว่า แฟนของพี่สาวเนี่ยไป สนใจคนอื่นคือพี่เขยของเธอนะไปสนใจคนอื่น ที่สถานการณ์เมื่อเกิดขึ้น ในลิฟต์มีพวก คนไปถ่าย คนที่ไปถ่ายใน ในลิฟต์ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นธุรกิจอีกนั่นแหละ ฉะนั้นก็เลยเผยแพร่กันออกมานะครับว่ามีการตบตีกันในลิฟต์อะไรทำนองนั้น จากภาพที่ปรากฏอยู่เนี่ย ก็ จะเห็นได้ว่า โซแลง นอลเลสเนี่ยซึ่งเป็น น้องสาวของบิยองเซ่เนี่ยก็ ทำร้ายพี่เขย ก็เป็นข่าวออกมานะครับจริงๆมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเท่าไหร่แต่ว่า ก็คล้ายๆกรณีบ้านเราถ้ามีข่าวเรื่องดาราบ้างอะไรบ้าง มันก็แสดงออกมานะโรงแรมที่เกิดขึ้นนั่นก็ มีวงจรปิดอยู่ในลิฟต์นะฮะ แล้วก็สื่อมวลชนที่เขาหากินทางนี้ก็คือ TMZ เนี่ย ก็เอาเรื่องนี้ออกมา ไอ้โรงแรมก็พยายามจะปิดโรงแรมก็ไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่แต่คนในอเมริกาก็รู้จักกันดี โรงแรม Standard Hotel นะฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ กลายเป็น เรื่องขึ้นมา ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในสังคมอเมริกันปัจจุบันเนี่ย มันจะมี เรื่อง ทำนองนี้ ปรากฏให้เห็นอยู่นะครับถ้าใครสนใจในเรื่องของข่าวสารของดาราก็คงทราบดีว่า ประเด็นต่างนี้มันก็ กลายเป็นประเด็นที่ พูดคุยกันไปนะครับเป็นเรื่องที่ไม่หนักเกิน แต่ยังไงก็ตามเราก็นำมา พูดคุยท่านฟังในช่วงเช้าๆบางทีก็จะทำให้เห็นภาพได้ดีว่า บางครั้งเรื่องที่เราดูเหมือนว่าไม่เป็นสาระเท่าไหร่แต่ว่าในสังคมที่มี เรื่องของ ผิวเรื่องของการแข่งขันทางด้าน ธุรกิจ ใน ทาง entertainment เนี่ยมันก็เป็นประเด็นนะครับ อีกเรื่องจะพาท่านฟังไปดูเรื่องของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับขณะนี้ ก็ปรากฏว่า เกาหลีเหนือก็ใช้ถ้อยคำ พูดจาตอบโต้แล้วก็บอกว่าบารักโอบามาเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าเกลียด และดูบารักโอบามาแล้วเหมือน โอ้ใช้คำพูดแรงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในรายละเอียด โฆษกของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ออกมาประณาม โฆษกท่านนี้ชื่อนาง แคทลินเฮเดนนะครับ เป็นโฆษกของ สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติคืออเมริกันเนี่ยในหน่วยงานต่างๆก็จะมีโฆษกของเขา อยู่นะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นชื่อโฆษกแปลกๆหลายชื่อทีเดียว เขาก็ประณามสำนักข่าวเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือก็เผยภาพแล้วก็มีคำพูดออกมาจาก KCNA พูดถึงประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยแหละ เกาหลีเหนือเองก็คงไม่รู้จะตอบโต้บารักยังไงก็ใช้ คำพูดที่ฟังดูแล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ทาง ความมั่นคงของอเมริกันก็ถือว่านี่คือหัวหน้านี่คือผู้นำประเทศของเขาทีเดียว เฮเดนได้ มีการพูดถึงข้อความในหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับ ซึ่งก็ไปดึงออกมาจาก KCNA ในสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าใช้ถ้อยคำ บารักว่าเป็นพวก ลูกผสม ไม่ปรากฏสายเลือดที่แน่ชัด ทางพูดอย่างนี้รีพับลิกันก็คงพอใจนะครับเพราะว่าตั้งใจที่จะเล่นงานบารักโอบามามานานแล้ว ตอนนี้ก็มีเกาหลีเหนือออกไป ช่วยพูดให้นะครับ นอกจากนั้นก็ตามคลิปตามข่าวเขาบอกว่าระบุด้วย ว่าเป็นสิ่งที่ บารักโอบามา เขาใช้ <laughs> ศัพท์แรงเขาบอกไปอยู่กับฝูงลิงในสวนสัตว์ได้นะฮะ ในแอฟริกากินเศษขนมปังนะโอ้พูดจาแรงนะฮะ ฉะนั้นทางวอชิงตันก็ออกมาตอบโต้ ก็คงเป็นคิมจองอุนนะที่ไม่ค่อยพอใจเพราะว่าช่วงหลัง ก็ ผ่านพโลมาเล่นงานกับอเมริกันเยอะ ถ้าจะพูดไปด้วยความเป็นธรรมอเมริกันก็ไปยุ่งกับเขาเยอะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นข่าว KCNA ก็ใช้ถ้อยคำโจมตี ทางอเมริกันก็ตอบโต้ไป มีนักวิชาการมาตั้งข้อสังเกตบอกปกติแล้วเกาหลีเหนือเนี่ย มีโลกทัศน์เรื่องชาติพันธุ์ที่แสดงถึงความ คล้ายคลึงกับพวกฟาสซิสต์ในญี่ปุ่น นักวิชาการก็ ออกไปไกลนะครับ พูดง่ายๆว่าแนวคิดของ ตัวผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยออกไปทางพวก เผด็จการแบบขวาจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการตอบโต้กันไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายบารักก็ไม่ได้พูดอะไรยังเฉยๆกันอยู่ แต่ว่าโฆษกทาง ฝ่ายความมั่นคงของอเมริกันก็ตอบโต้ไป ก็เป็นข่าวปรากฏขึ้นไปก็เลยนำมาฝากท่านฟังในช่วงเช้านะครับ ท่านฟังครับรายการพบโลกในช่วงเช้า กับผมชัยชนะอิงคะวัตสำหรับ วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก